จุดเด่นและข้อแตกต่างที่ทำให้ที่ทำให้ ASAKA แชมพูและครีมนวดผมน่าสนใจควรค่าแก่การซื้อมาใช้มากๆเลยนะคะ จุดเด่นและความแตกต่างที่น่าซื้อก็คือ หนึ่ง สูตรแท้จากญี่ปุ่นแท้ๆ Japanese brand นะคะ พัฒนาเพื่อคนที่มีปัญหาหนังศีรษะแพ้ง่าย เน้นความอ่อนโยน ฟื้นฟูหนังศีรษะพร้อมบำรุงเส้นผม มี amino acid complex ฟื้นฟูผมล้ำลึก ซ่อมแซมผมแห้งเสียจากการย้อมสีและทำเคมี เติมโปรตีนให้เส้นผมแข็งแรงขึ้น เหมาะกับผมที่ผ่านการทำสีลดความมันและรังแคอย่างได้ผล ด้วยสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ควบคุมความมันใช้ต่อเนื่องช่วยลดการคันและรังแคได้จริงไม่แห้งตึงนะคะกลิ่นหอมละมุนจากธรรมชาติมากๆเลย มีให้เลือกทั้งกลิ่น Evening Sakura และ Cypress นะคะ หอมแบบกลิ่นผมสะอาดไม่ฉุนไม่แต่งกลิ่นแรงนะคะ คุ้มค่ามาก ราคาเบาแต่คุณภาพพรีเมียมนะคะ ราคาสบายกระเป๋านะคะ นี่ แถมยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกนะคะ packaging ก็มินิมอลสวยเรียบหรูน่ารักเหมาะกับคนที่ใส่ใจทั้งผลลัพธ์และความงามนะคะ แบบความงามบนชั้นอาบน้ำอย่างนี้ คือสวยนะคะ สรุปก็คือเหมาะกับคนที่ทำสีผมหนังศีรษะมันแพ้ง่าย และกำลังมองหาแชมพูที่ฟื้นฟูผม พร้อมลดรังแคโดยไม่ทำให้ผมแห้งกระด้างนะคะ ลองสูตรนี้นะคะ นี่ ลองซื้อไปใช้กันดูนะคะ ASAKA นะคะ หลอดสวยมาก